กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ แอดมินนะคะ ก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมนะคะ ของวันนี้กันนะคะ เสียงแอดมินนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ พรุ่งนี้อาจจะหนักกว่าเดิมนะคะ พี่น้องเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เนาะ พอดีน้องสาวโซ่เป็นหวัดนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเป็นอำเภอนะคะ ขอให้อย่าเป็นจังหวัดเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ เฉพาะกิจนะคะ สองสามนะคะ เข้านะคะ สองสาม เป็นมินให้รูดสอง ใครรูดหกนะคะ สลบนะคะ สี่สองมานะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ ตัวเดิมนะคะ มานะคะ แต่ว่าในบ้านนะคะ แอดมินเจาะเข้านะคะ เพราะว่าแอดมินเจาะให้นะคะ ในบ้าน เก้าสองนะคะ เข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ สองสองนะคะ แอดมินว่าจะวงด้วยนะคะ ลืมนะคะ ว่าจะขีด ไม่งั้นก็จะเยอะไปนะคะ มานะคะ สองหนึ่งนะคะ เข้านะคะ เจ็ดหนึ่งหลุดนะคะ เจ็ดเก้าหลุดนะคะ ใครหลุดสองนะคะ ได้เฮนะคะ เฮตั้งแต่เฉพาะกิจบนล่างนะคะ พิเศษเข้าล่างนะคะ ปกติเฮบนล่างนะคะ พี่วีของเรานะคะ หลุดบนล่างนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ของวันนี้กันนะคะ เกือบจะสุดซอยเนาะพี่น้อง อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ อาจจะมีเสียงชูชาติชูชาติ น้ำมูกนะคะ พี่น้อง อ่า อาจจะมีเสียงกลืนน้ำลายด้วยนะคะ เพราะเจ็บคอนะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดมินชอบหกนะคะหกกับ หนึ่งนะคะแต่ว่าตัวที่เด่นนะวันนี้จะมีหนึ่งมีหกนะคะแล้วก็มีห้านะคะแต่แอดมินจับไปที่หกนะคะหกคือเด่นมากนะคะแต่อย่าเป็นเลขดับเลยนะคะน้องพี่น้อง ก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่งนะคะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้านะคะ หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหกสอง หกสาม หกเก้านะคะ แล้วก็หกห้านะคะอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น หกหนึ่งนะคะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวน้องสาวโซจะให้ใบน้อยนะคะก็ลืมสรุปอีกตามเคยนะคะ นี่นะคะใบน้อยนะคะอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะบวกลบคูณหารกันไปนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า